โอ้ยพี่ทำนี่ ฟองเต็มห้องน้ำอ่ะ เออมันนี่ชอบจังอะ
อย่าไปโจก ดูอย่าไปโจกอ่ะ เออ ลูกที่บ้านนะ
เล่นฝักบัวสินั่นไงฝักบัวเร็ว
เนี่ย
เออ
ลื่นในภาพเมื่อบาน ไหนบอก
สรุปแล้วเหรอ
เฮียว่าสรุปแล้วไปสายหน่อยไม่ได้ไปเช้า ถ้าไปเช้าก็ตี 5ไปสายเฮียว่าต้องรอ ธนาคารเปิด ไม่ได้ไป
เออเอาฝักบัวลดตัว
มีว่าเอาถูพี่เต่าหน่อยถูพี่เต่าหน่อยเออถูพี่เต่าหน่อย อ่ะถูพี่เต่าหน่อย อย่าไปจกนะ ดูดิหันไปดูหันไปยิ้มให้พี่โยกดิ
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยจ้ายิ้มหน่อยจ้า พี่พันเขียว
<laughs>
อะไรนะ ไม่ล้างหน้าให้